เห็นนะครับ เสียงหายเพราะว่าผมปิดไว้ครับผมปิดไว้เซอร์ไพรส์ตอนเย็นนะครับ ตอนนี้กำลังเซตเวทีแล้วก็อุปกรณ์การแสดงครับผม ตอนนี้รีบเข้านะครับ ตอนนี้ยังเข้าทันนะครับ คนที่คอมเมนต์ว่าเสียงหาย ผมปิดเสียงครับ เพราะว่าผมซ้อมอยู่ ผมไม่ให้ได้ยินครับ ผมจะเก็บไว้เซอร์ไพรส์ตอนเย็น 888 แตะลงไปนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เราก็พิมพ์ไป ส่งสติกเกอร์ไปซื้อบัตรอย่างประมาณเนี่ย ซื้อบัตร นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะส่งสลิปมาเอ้ยส่งหมายเลขบัญชีมาเราก็โอน โอนแล้วก็ส่งสลิปไปแบบนี้อ่ะส่งสลิปไปปุ๊บ นี่แบบนี้นะครับมูเจ้าก็สิได้เข้ากลุ่ม นะครับ ผมสิได้ซ้อมต่อแล้วเด้อบัดนี้สิได้เซาไหลเด้อพูดได้เข้าทันกับทันไผเข้าบ่ทันก็ หาวิธีเอาให้มันทันเด้อครับ AB สตอรี่มุเจ้าคือถามหาผู้นั้นผู้นี้แท้เดี๋ยวนี้หึ ซื้อบัตรเข้าไปซื้อไปคันซื้อแล้วได้เห็นแน่นอนว่ามีผู้ใดแน่น่ะนะที่แน่ๆเห็นบ่อยก็แบนแท้100%ที่เหลือน่ะเห็นไผบ่เห็นไผนี่159 บาทนี่ตอบ คำถามเจ้าได้เลย นี่ดิเวฟก็ได้เวฟเวฟมาบอกเราซื้อบัตรจะให้เราซื้อ1,500เนี่ย
อะไรครับ
แฟนคลับเวฟบอกเรา1,500ผู้ปกติ159แต่ว่าแฟนคลับเวฟซื้อ1,500ว่าจังซี่ เราถามหาแต่เวฟ
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
นี่เดเวฟก็ได้เห็นไป
แน่ครับแน่นอน
หลักๆคืออรดีแบนด์ทั้งวงครับ พี่น้อง ใจเกินร้อยมาบ่ได้ทั้งวง เพราะว่าสถานที่แล้วก็จริง ๆ คือมันเป็นอีก part หนึ่งมันเป็นคอนเสิร์ต AB Story ไม่ใช่คอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อย มันก็สิเป็นในความเป็น AB ไหมครับ เมื่อวานผมอธิบายเหมือนมือ ซื้อบ่บุ แม่แตนกำลังซ้อม กดลิงก์ที่ปักหมุดครับกดลิงก์ที่ปักหมุดมันจะมีบัญชีขึ้นกดเข้าไปก่อน กดเข้าไปก่อน พี่น้องพ่อต้องถามหมายเลขบัญชีน้ำผมคันกดเข้าไปมันจะมีขั้นตอนบอกเลยสิดูดเอามูเจ้าเข้าไปอยู่ในกลุ่มทันทีเลยแหม่ มูเจ้ากดลิงก์ที่ปักหมุดเข้าไปก่อนเกิดอีหยังขึ้นกดลิงก์ไปซะก่อน สุดวิสัยอีหลีไปบ่ถือนี่จังถามผม
ฟังแม่มาฟังที่แรก
โอเคผมสิได้ซ้อมสิได้ประชุมลูกน้องแล้วเด้อ เดี๋ยวหาวิธีเข้านะครับถ้าใครเข้าไม่เป็น ถ้าไม่ได้จริงๆคือทักมาที่เฟซส่วนตัวผมได้นะครับเดี๋ยวผม จะช่วยเอาเข้านะครับผมถ้าใครที่เข้าไม่ได้จริงๆทักมาที่เฟซส่วนตัวผม
เจ้าของต้องฟัง
นะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ